รวมเรื่องเล่ากฎแห่งกรรม ชุดที่สองร้อยแปดสิบสี่ ถูกโจรปล้น การเวลาได้ผ่านไปกระทั่งเด็กชายสมพงษ์มีอายุประมาณสองปีกว่าๆกำลังเป็นที่น่ารักน่าเอ็นดูของพ่อแม่และพี่ๆทั้งหลายยิ่งนัก ใครเลยจะคิดว่าขณะที่ครอบครัวกำลังมีความผาสุกอยู่นี้จะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น กล่าวคือ ในเวลาใกล้ค่ำของวันหนึ่ง เด็กชายสมพงษ์ได้ร้องกวนพี่สาวอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนพี่สาวอุ้มไปเที่ยวเล่นตามบ้านญาติใกล้ๆนั้นแต่ก็ยังอ้อนยังกวนอยู่เช่นเดิมพี่สาวจึงได้พากลับบ้าน เมื่อกลับมาถึงบ้าน ได้มีชายฉกรรจ์มาถามพ่อล่าว่า ทางไปบ้านประคำไปทางไหน และก็ขอดื่มน้ำ ในขณะที่พ่อล่ากำลังจะเดินไปตักน้ำอยู่นั้น ชายผู้ขอน้ำกินก็กระโดดขึ้นบนบ้านและแสดงตัวเป็นโจรทันทีพ่อล่าเห็นเสียท่าแล้วจึงวิ่งขึ้นไปยังห้องนอนเพื่อหาของป้องกันตัวโจรก็วิ่งตามเอาดาบจี้พ่อล่าไปติดๆแล้วก็ทันพ่อล่าจับพ่อล่าเอาหนังมัดมือไพล่หลังเอาหอกเอาดาบจี้จนเลือดไหลซิบๆออกมา ตอนที่เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเด็กชายสมพงษ์ได้อยู่ในอ้อมกอดของแม่สำลีผู้เป็นแม่ที่นั่งตัวสั่น ยกมือพนมร้องขอชีวิตไว้ว่า เจ้าประคุณ อย่าได้ฆ่าพวกฉันเลยอยากได้อะไรก็เอาไป แม่สำลีได้อ้อนวอนโจรต่างๆนานาส่วนเด็กชายสมพงษ์ก็ยิ่งร้องไห้ดังขึ้นจนพวกโจรจะเอาดาบแทงก็หลายครั้งเนื่องจากความเป็นเด็กไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจนแม่สำลีต้องเอามืออุดปากไว้ พวกโจรได้ขู่พ่อล่าและแม่สำลีด้วยคำกักขละว่า ไหนเขาว่าเอ็งมีเงินมากมายเขาว่าเอ็งขายข้าวได้เงินมาเยอะ ข้าจึงได้มา มาเอามาให้หมด แม่สำลีได้บอกว่า พ่อเจ้าประคุณ เงินก็มีน้อยเอาไปซื้อข้าวของมาทำบุญบ้านหมดแล้วข้าวก็ยังไม่ได้ขาย ขณะนั้น แม่ใหญ่หรือว่ายายหรือว่าแม่ของแม่ได้นำหลานลงไปที่กองฟางนำไปซุกในกองฟางเอาฟางถมหัวไว้ พวกโจรนั้นพากันมาหลายคน เมื่อได้ยินแม่สำลีบอกว่ายังไม่ได้ขายข้าว ก็พากันเอาไม้มาตีที่ยุ้งข้าวเสียงดังตูมตูม เพื่อพิสูจน์ว่ายังไม่ได้ขายข้าวจริงไหม พอโจรตีดังตูมตูมทีไร พวกหลานๆที่หมอบอยู่ในกองฟางก็ลุกขึ้นมาทุกที พี่ลำพันธ์ร้องบอกแม่ว่า โอ้ย แม่ใหญ่ เขาตีพ่อฉันตายแล้ว แม่ใหญ่ก็ต้องกดหัวลง เป็นอยู่อย่างนี้จนเสียงตีเงียบไป เมื่อโจรเห็นว่าข้าวยังไม่ได้ขายจริงๆ ก็ขู่เอาเงิน แม่สำลีก็บอกว่า เงินอยู่ใต้หลังคา ตรงตับหญ้าซ้อนๆกันนั้น พอรู้ที่ซ่อนเงิน โจรก็บังคับให้แม่สำลีนำไปเอา และก็ได้ขู่ว่า อย่ามองหน้า ถ้ามองหน้า ตาย ได้เงินแล้วยังไม่พอ พวกโจรจับเป็ดจับไก่มาปาดคอตายหลายตัว แล้วก็หามกันไป และยังได้จับเอาพ่อล่าไปส่งด้วย เมื่อไปไกลพอสมควรแล้ว ก็ให้พ่อล่ายืนหันหลังให้ แล้วเอาผ้าผูกตาพ่อล่าไว้ เพื่อไม่ให้จำทิศทางของโจรได้ และได้ถามพ่อล่าว่า จะเอาเรื่องไหม พ่อล่าก็บอกว่าไม่เอา โจรก็ได้ขู่ไว้ว่า ถ้าแกเอาเรื่อง แกตายประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของโรงจำนำจดหมายที่มาถึงเด็กวัดนั้นจะมีผู้นำมาส่งถึงตัว แต่ถ้าเป็นธนาณัติทางวัดจะให้แต่ละคนไปรับเองที่กุฏิ ก็คือกุฏิมหาผันเพื่อป้องกันการหาย ธนาณัติของใครมาถึงแล้วจะมีชื่อพิมพ์ใส่กระดาษติดอยู่ที่ประตูหน้ากุฏิมหาผัน ต้นเดือนพวกเราจะเดินผ่านกันประจำ รอดูชื่อว่าเมื่อไหร่ธนาณัติของตัวเองจะมาสักที คนที่อยู่คนละมุมกับกุฏิมหาผันก็อุตส่าห์เดินอ้อมมาดู เพราะไม่มีใครไม่ต้องการเงินเร็ว สิ้นเดือนคราใดหน้ากุฏิมหาผัน จึงเป็นเทือกพื้นคอนกรีตสกปรกไปด้วยดิน เดือนไหนทางบ้านส่งเงินให้ตรงเวลาก็สบายใจ เดือนไหนส่งเงินช้าก็ต้องยุ่งใจเป็นธรรมดา เพราะคิดมาก คิดไปหลายอย่าง กลัวว่าพ่อแม่จะไม่มีเงินส่งมาให้เราเรียนบ้าง หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะทางบ้านกำลังวิ่งหาเงินอยู่ก็ได้จึงส่งมาให้ช้า ทำให้รู้สึกเป็นห่วงทางบ้านขึ้นมาอีก เด็กวัดที่รับธนาณัติบ่อยที่สุด รับต้นเดือนบ้าง กลางเดือนบ้าง ปลายเดือนบ้าง คือประวัติ บางเดือนเขารับธนาณัติถึงห้าฉบับ อย่าคิดว่าเขาร่ำรวยเลยเพราะธนาณัติฉบับหนึ่ง มีเงินส่งมาถึงเขาเพียงห้าสิบบาทบ้างแปดสิบบาทบ้าง อย่างมากก็ไม่เกินหนึ่งร้อยบาท ธนาณัติแต่ละฉบับ มาจากคนส่งต่างกัน พวกพี่ๆช่วยกันส่งค่าเรียนหนังสือประวัติบอก ที่จริงข้าจะไม่เรียนแล้วล่ะแต่พวกพี่ๆไม่ยอมบอกว่าในตระกูลของข้าไม่มีใครได้เรียนหนังสือสูงๆอยากจะให้ข้าเรียนมากๆได้ปริญญาจะได้เป็นเกียรติแก่วงตระกูล มันก็ถูกแล้วนี่นาผมว่า ถูกมันก็ถูกแหละแต่ข้าสงสารพวกพี่ๆทุกคนมีภาระ จนก็จนยังต้องเจียดเงินส่งให้ข้าเรียนอีก ด้วยความรู้สึกนี้ทีเดียวทำให้ประวัติขยันเรียนไม่เกเรหรือว่าเที่ยวเตร่เหมือนเด็กวัดบางคน การกินอยู่ของประวัติก็ประหยัดไม่ได้ประหยัดอย่างธรรมดาตามที่พวกเราส่วนใหญ่ทำกันแต่เป็นการประหยัดที่เรียกว่า ประหยัดอย่างสุดใจขาดดิ้นก็น่าจะได้ ข้าวมื้อเย็นของประวัติไม่ได้ผูกข้าวกินที่ร้านเหมือนเด็กวัดส่วนใหญ่เขาหุงข้าวกินเองกับข้าวนั้นแทบไม่มีอะไรเลยปลาแห้งสักชิ้นก็กินได้จนอิ่ม บางเย็นเขากินข้าวร้อนๆกับพริกน้ำปลาบีบมะนาวมะนาวก็ไม่ต้องซื้อหาเอาเองในวัดหรืออย่างดีก็ไข่เป็ดต้มแถมอีกฟองต่อหนึ่งมื้อ ตอนเช้าเขาหุงข้าวกินเองถ้าขืนรอข้าวก้นบาตรพระจะไปโรงเรียนไม่ทันเขากินข้าวมากเพราะต้องเผื่อมื้อเที่ยงอีกแต่ตอนหลังเห็นเขาเอาข้าวใส่ถุงพลาสติกไปกินที่โรงเรียนโดยไปหากับข้าวเอาภายหลัง วันไหนมีเงินซื้อแกงเผ็ดก็กินกับข้าววันไหนไม่มีเงินก็กินข้าวเปล่ากับน้ำปลาอาหารหลัก แต่ละมื้อประวัติกินข้าวได้มากเพราะไม่มีกับข้าวช่วยทำให้อิ่ม ในร่างกายของเขามีแต่แป้งประกอบกับเขาเป็นคนไม่ค่อยชอบออกกำลังกายกลับจากโรงเรียนหุงข้าวกินเสร็จก็นั่งเรียนหนังสือ ผลร้ายจึงเกิดขึ้นแก่เขา คืออ้วนขึ้นอย่างรวดเร็วอ้วนจนตัวกลม อีกหน่อยเอ็งไม่ต้องขึ้นรถเมล์เพื่อนคนหนึ่งล้อเขา ทำไมวะ เขาถาม ก็ตัวเองมันกลมอยากไปไหนเอ็งก็กลิ้งไปก็ได้ ปัญหาความอ้วนลงพุงน่าจะเกิดกับคนรวยที่มีกินอย่างเหลือเฟือ ไม่น่าจะมาเกิดกับเด็กวัดอย่างพวกเราคนหนึ่งคนใดเลย คนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วอ้วน ความเดือดร้อนของพวกเขาคือ กลัวไม่หล่อบ้าง ถ้าจะสูงอายุขึ้นไปอีกก็กลัวจะเป็นโรค เพราะคนอ้วนนั้นโรคมากๆ โรคต่างๆบุกถึงตัวได้ง่าย เช่นโรคเบาหวาน โรคหัวใจ และก็อื่นๆ แต่สำหรับประวัติ เนื้อที่พอกพูนนูนตามส่วนต่างๆของร่างกาย และทำให้น้ำหนักของเขาเพิ่มขึ้นนั้น สิ่งที่เขาเดือดร้อนที่สุดก็คือ กางเกงคับซิปแตก ไม่มีกางเกงใส่ไปโรงเรียน จะตัดใหม่ก็ไม่มีเงิน เรื่องนี้แหละคือเรื่องใหญ่ถึงขนาดต้องยืมเงินหลวงพี่ไปตัดกางเกงใหม่ ประวัติตัดกางเกงใหม่เพียงตัวเดียวสำหรับใส่ไปโรงเรียนเท่านั้น ตัวเดียวพอใช้หรือ พวกเราคนหนึ่งถาม ไม่พอ แต่ก็จำเป็นต้องพอ ข้าไม่อยากให้เปลืองเงินไปมากกว่านี้ ข้ากำลังลดความอ้วนเพื่อจะได้กลับไปใช้กางเกงตัวเดิมอีก เสียดายว่ะกางเกงใหม่ๆอยู่เลย ยังอยู่หลายตัวด้วยซ้ำ ไม่ทันไรคับเสียแล้ว ประวัติตื่นตีสี่ทุกเช้า วิ่งออกจากวัดไปตามถนนใหญ่ ไกลพอสมควรแล้วก็วกกลับ เพื่อลดน้ำหนักตัวเองตามที่มีคนแนะนำ เขาตั้งความหวังไว้ว่าจะลดน้ำหนักให้ได้เร็ววัน เขาลดน้ำหนักลงได้บ้างเล็กน้อย แต่ไม่ถึงกับใส่กางเกงตัวเก่าได้ อยู่มาวันหนึ่งเขากลับมาจากข้างนอก พอเข้าไปในห้อง เขาร้องด่าดังลั่นด้วยความโกรธ เกิดอะไรขึ้นวะ เพื่อนข้างห้องตะโกน แม่เอ็งตายหรือ อีกคนหนึ่งถาม กางเกงข้าหาย ประวัติร้องบอกเพื่อนๆ สักครู่เพื่อนๆก็กรูไปในห้องประวัติ รวมทั้งผมด้วย กางเกงหายไปกี่ตัววะ ผมถามพร้อมกับเงยดูไม้แขวนเสื้อ ซึ่งว่างไปหลายตัว ประวัติหยุดคิดนิดหนึ่ง หลายตัว เขาตอบ ตัวใหม่หรือเก่า ประคองซัก ตัวเก่า แล้วตัวใหม่ล่ะ บังเอิญข้าแช่ไว้ ข้ายังไม่ได้ซัก ก็เลยไม่หาย ตัวเก่าไปเสียดายมันทำไมวะ ก็เองไม่ได้ใส่ไม่ได้ใช้แล้วไม่ใช่หรือ อีกหน่อยข้าก็ใส่ได้ ตอนนี้ข้ากำลังผอมลง เอ็งรู้อย่างนี้น่าจะพับเก็บให้เรียบร้อย แขวนโชว์ไว้มันก็หายสิโว้ย ไอ้นึกว่า ก็ข้าไม่มีตู้เสื้อผ้าใส่นี่ว่า จะให้พับเก็บได้ยังไง เอ็งก็พูดไม่เข้าท่า ประวัติชักโกรธ ทำไมจะไม่ได้ เอากางเกงฝากเตี่ยไว้สิโว้ย โรงจำนำจะม้วนเก็บของเอ็งไว้อย่างดี เอ็งจำไว้ ต่อไปถ้ากางเกงตัวไหนที่ไม่ใส่หรือว่าใส่ไม่ได้ ฝากไว้โรงจำนำปลอดภัยที่สุด ไอ้นึกสั่งสอนพร้อมยักคิ้วสองแผลบ ก่อนที่จะพาตัวเองออกจากห้องไป ค่าของเหรียญทอง ที่พึ่งของพวกเราเด็กวัดอีกอย่างหนึ่งก็คือโรงรับจำนำใครเดือดร้อนขอให้มีของมีค่าก็เอาไปเปลี่ยนเป็นเงินได้ที่จริงโรงรับจำนำที่ถนนใหญ่ซึ่งอยู่ใกล้วัดก็มีตั้งหลายโรงแต่พวกเราไม่ค่อยกล้าเข้าไปกลัวว่าเวลาโผล่หน้าจากม่านไม้ไผ่ออกมาจากโรงจำนำเกิดจ๊ะเอ๋กับคนที่รู้จักก็จะอายเขาโดยเฉพาะถ้าคนรู้จักเป็นผู้หญิงด้วยแล้วพวกเราอายกันนักก็พวกเรายังรุ่นหนุ่มๆกันทั้งนั้นไม่อายผู้หญิงแล้วจะไปอายใคร ว่ากันตามจริงการเข้าโรงรับจำนำไม่ได้เป็นสิ่งที่น่าอายเลยเศรษฐีหมุนเงินไม่ทันยังมีโอกาสขาดเงินในมือได้นับประสาอะไรกับเด็กวัดกระจอกกระจอกอย่างพวกเราก็ย่อมขาดเงินได้เช่นกันแต่ทำไมถึงอายก็ไม่รู้พวกเราจึงชอบไปจำนำกันที่อื่นไกลๆวัดหน่อยยิ่งดี ที่ที่พวกเรานิยมไปจำนำก็คือโรงจำนำแถวบ้านหม้อเพราะที่นั่นไกลหูไกลตาคนรู้จัก ครั้งผมเรียนหนังสืออยู่ต่างจังหวัดก่อนเข้าเรียนต่อที่กรุงเทพเพื่อนรุ่นพี่ซึ่งเคยผ่านเมืองหลวงมาก่อนบอกผมว่า น้อง ไปเรียนต่อกรุงเทพอย่าลืมเอาหัวแม่มือไปด้วยไม่งั้นจะลำบาก ผมฟังตอนแรกก็งงไม่เข้าใจ ก็เพิ่งจะมาเข้าใจซึ้งใจก็เมื่อตอนที่เข้าโรงจำนำบ่อยๆนี่แหละ ว่าเวลาเอาของไปจำนำจะต้องพิมพ์ลายนิ้วมือไว้ด้วย ผมเคยต่อรองกับหลงจู้ หลงจู้ก็คือเสมียนโรงรับจำนำว่าขอเซ็นชื่อแทนพิมพ์ลายนิ้วมือได้ไหมเพราะขี้เกียจเช็ดมือที่เปื้อนหมึกพิมพ์และเห็นว่าสะดวกดีด้วยแต่หลงจู้ไม่ยอมผมก็ไม่ทราบว่าเพราะเหตุไรจึงเป็นเช่นนั้น ผมเคยสงสัยว่าถ้าไม่พิมพ์นิ้วหัวแม่มือขอพิมพ์นิ้วอื่นแทนได้ไหม หลงจู้ก็ไม่อนุญาตอีกนั่นแหละ เรื่องนี้จึงแสดงให้เห็นว่าถ้าปราศจากนิ้วหัวแม่มือด้วยแล้วไม่อาจจะจำนำของได้หรือได้ก็ต้องมีวิธีการยุ่งยากพิลึก นิ้วหัวแม่มือจึงมีประโยชน์มากกับนักจำนำเช่นนี้แลผมมีประสบการณ์กับการจำนำของพอตัวเพราะมีเหตุให้เข้าโรงจำนำบ่อย หัดเข้าจำนำใหม่ๆผมก็อายก่อนเข้าก่อนออกจำนำก็จะต้องคอยระมัดระวังดูให้ดีให้จังหวะดีๆอย่าให้มีรถเมล์ผ่านบ้างคอยดูว่ามีใครรู้จักยืนอยู่ใกล้ๆแถบนั้นบ้าง แต่พอได้จำนำของบ่อยเข้าก็เกิดความเคยชิน จากที่เคยอายก็เลิกอาย ระยะหลังๆผมไม่จำเป็นต้องไปจำนำของถึงบ้านหม้อให้ต้องเสียค่ารถอีกแล้ว จำนำใกล้ๆวัดนั่นแหละ นานเข้าผมก็กลายเป็นมือปืนรับจ้าง ใครมาอยู่กรุงเทพ ตอนที่มาอยู่ใหม่ๆหน้ายังบางอยู่ไม่กล้าเข้าโรงจำนำ ผมก็จะอาสาช่วยจำนำให้ เพราะทำเป็นคนเผื่อแผ่เช่นนี้แหละ วันหนึ่งผมเกือบจะถูกเรื่อง สาเหตุเพราะผมช่วยเอาไวโอลินของเพื่อนนักดนตรีคนหนึ่งไปจำนำ จำนำเสร็จมารู้ภายหลังว่าเพื่อนขโมยเครื่องดนตรีมาจากโรงเรียน เป็นงั้นไป กว่าจะบังคับให้มันไปหาเงินมาไถ่ไวโอลินคืนโรงเรียนได้ แทบแย่ ผมต้องเจ้ากี้เจ้าการเรื่องนี้ เพราะหลักฐานลายพิมพ์นิ้วมือปรากฏชัดไว้ในโรงรับจำนำ ตำรวจสืบจับขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ต้องติดคุก ผมมีนาฬิกาข้อมืออยู่เรือนหนึ่ง พ่อซื้อให้ก่อนเข้าเรียนต่อที่กรุงเทพ นาฬิกาเรือนนี้มีประโยชน์กับผมมาก เพราะนอกจากได้ดูเวลาแล้ว ถึงตอนขาดเงินก็เอาฝากเตี่ยที่โรงจำนำได้ นาฬิกาของผมวิ่งเข้าวิ่งออกโรงรับจำนำเป็นประจำ จนผมนึกสงสารเลยตัดสินใจขายตั๋วจำนำให้เพื่อนไปเสียเลย นอกจากนาฬิกาแล้วผมยังเคยจำนำแม้กระทั่งกางเกง กางเกงที่เข้าจำนำจะเป็นผ้าอะไรหลงจู้รับทั้งนั้น ข้อสำคัญต้องอย่าให้ขาดหรือว่ามีรู และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือต้องซักให้สะอาด เพื่อนผมคนหนึ่งเคยเอากางเกงที่ยังไม่ได้ซักไปจำนำ ผลก็คือโดนปาออกมา เหม็น ไปซักเสียก่อนค่อยเอามาใหม่ หลงจูร้อง วันหนึ่งผมมีเงินติดเนื้อติดตัวเพียงบาทเดียว เหลืออีกหลายวันกว่าจะได้เงินจากทางบ้าน จะเอ่ยปากขอเงินจากใครก็ดูตันไปหมด มีทางเดียวก็คือหาของไปจำนำ นาฬิกาก็ขายเพื่อนไปแล้ว กางเกงตัวดีก็ฝากเตี่ยไว้ที่โรงจำนำไปหมดแล้วเช่นกัน เหลือแต่กางเกงใส่ไปโรงเรียน และเก่าๆใส่อยู่กับวัดก็มีอยู่แค่นี้ ถ้าขืนเอาไปจำนำอีกก็ต้องนุ่งผ้าขาวม้าไปเรียนหนังสือ ผมพยายามนึกว่าตัวเองพอมีอะไรเหลือที่มีค่าอยู่บ้าง ก็นึกไม่ออก ทั้งๆที่รู้ว่าไม่มีอะไรเหลือ แต่มือก็หยิบโน่นฉวยนี่ เพราะไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีไปกว่านั้น นั่งอยู่ในห้องคนเดียวเลยเที่ยงไปนานแล้ว แต่ยังไม่ได้กินข้าว ท้องกำลังหิว อารมณ์กำลังหงุดหงิด ออกไปนอกห้องเปิดน้ำจากก๊อกดื่มให้แน่นท้องไว้ก่อนแล้วก็เข้ามางุ่นง่านในห้องต่อ นึกขึ้นได้ว่ายังมีกระเป๋าใส่เสื้อผ้าใบใหญ่อยู่ใบหนึ่งสอดอยู่ใต้เตียงซึ่งเป็นที่เก็บของจิปาถะ ผมดึงกระเป๋าออกมาดู เปิดออกมาภายในอัดแน่นไปด้วยข้าวของหลายชนิดจดหมายเก่าๆที่ยังไม่อยากจะทิ้งรูปถ่ายสมุดหนังสือที่รักบางเล่มแล้วก็เสื้อผ้าขาดขาดไว้ใส่นอนหน้าหนาว ค้นไปค้นมาพบเหรียญทองอันหนึ่งซึ่งผมได้รางวัลชนะเลิศจากการแข่งขันบาสเกตบอลของเทศบาลนครกรุงเทพสมัยนั้นเหรียญชนะเลิศทำเป็นโล่เล็กๆตรงกลางทำเป็นรูปหัวช้างส่วนที่เป็นหัวช้างทำด้วยโลหะสีทอง เหรียญบรรจุอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยม ผมเปิดกล่องหยิบเหรียญทองขึ้นมาพิจารณาดูใจก็คิดว่า มันน่าจะมีค่าพอที่จะจำนำได้ รู้สึกมีกำลังใจขึ้นจนลืมหิวรีบใช้ผ้าขัดเหรียญนั้นอย่างบรรจง เหรียญเป็นมันวับและบรรจุเข้ากล่องอย่างเดิม ผมออกจากวัดในมือก็ถือเหรียญทองอย่างทนุถนอมด้วยความหวัง หวังว่าจะเอามันไปแลกเงินให้ได้ ว่ากันด้วยความรู้สึกที่แท้จริงของผมแล้วเหรียญทองนี้มีค่ากับผมมากเพราะกว่าจะได้มันมาเราต้องแข่งขันกับทีมอื่นๆหลายสิบทีม เราชนะมาตลอดจนเหลือเพียงหนึ่งพูดง่ายๆกว่าจะได้มาก็ต้องแลกมาด้วยเหงื่อความพยายามซ้อมอย่างหนักและที่สำคัญมันหมายถึงเกียรติยศของเราด้วย ผมตั้งใจว่าจะเก็บเหรียญอันนี้ที่ได้รางวัลไว้ให้ลูกให้หลานดูต่อไปในวันหนึ่งข้างหน้าเพื่ออวดลูกให้หลานได้ดูให้รู้ว่าครั้งหนึ่งพ่อเคยเป็นนักกีฬาชั้นรางวัลเหมือนกัน ฉะนั้นถ้าใครจะมาขอซื้อเหรียญอันนี้ด้วยเงินเป็นพันถึงผมจนๆอย่างนี้แหละผมก็ไม่ขายส่วนที่ผมจะเอามาจำนำก็เพราะเห็นว่ามีเงินเมื่อไหร่ก็ไถ่ถอนคืนมาได้ไม่ยาก ถึงโรงจำนำผมผลักบังตาไม้ไผ่เข้าไป ยื่นกล่องเหรียญทองให้หลงจู้ อะไร แหวนเพชรหรือ หลงจู้ถามขณะรับกล่อง ไม่ใช่เหรียญทอง หลงจู้ทำหน้างงเปิดกล่องหยิบเหรียญทองออกมา หรือเอาอะไรมาจำนำว่าไม่เคยเห็น เหรียญทอง ผมย้ำพร้อมทั้งอธิบายให้ฟังที่มาของมัน หลงจู้ยิ้มพร้อมกับใช้อะไรก็ไม่รู้ถูลงไปที่เหรียญซึ่งมีเนื้อโลหะเป็นสีทอง เหรียญของลือชื่อเหรียญทองแต่มันเป็นทองชุบอ้วไม่เอา หลงจู้ส่งเหรียญคืนให้ผมผมก็บอกว่า รับไว้หน่อยเถอะนะอ้วขอสามสิบก็พอ ผมอ้อนวอนอ้วเป็นนักเรียนพอเงินทางบ้านมาอ้วก็จะมาไถ่คืน ไม่ได้ไม่ได้ถ้าลึไม่มาไถ่อ้วก็ขาดทุน พูดเสร็จก็ไม่ยอมหันมาสนใจผมอีก ผมรับเหรียญกลับคืนด้วยความผิดหวัง ขณะเดินคอตกกลับวัดใจก็คิด เหรียญทองอันนี้มีค่ากับเราที่สุดแต่ไม่มีค่ากับคนอื่นเลย โปรดติดตามรวมเรื่องเล่ากฎแห่งกรรมชุดที่สองร้อยแปดสิบห้าในคลิปต่อไป